Kirkkonummi state of mind, A, D, O, D, M, T, Rambo, Heinis, Köyhä, Jone ja T. Kromi katku, hyvälle nenä ku pomma seinä, L, E, likainen, etelä, likainen.
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ก็วันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับคิระเกียงไกรจุนหอมนะครับผม วันนี้ผมจะมาแจก mod เกมนารูโตะนะครับผม PSP นะครับผม mod นี้เป็น mod สตอมสีนะครับผม ขออนุญาตเอาเสียงลงแป๊บหนึ่งนะครับผม เพราะมันจะดังเกินไปนะครับผม โอเคนะครับผม เป็น mod สตอมสีนะครับผม เป็น mod ภาคบูรูโตะนะครับ The Movie นะครับผม ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับผม ก็วิธีตั้งค่าเกม วิธีลงสูตรวิธีต่างๆ ผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับผม ท่านผู้ชมก็สามารถเข้าไปรับชมได้นะครับผมสำหรับคนที่ตั้งค่าไม่เป็นนะครับผม เราไปดูตัว mod กันเลยครับผม mod นี้ก็จะประมาณนี้นะครับผม เป็น mod สตอมสีนะครับ ก็ถือว่าสวยนะครับผม โอเคนะครับผมก็ ถือว่าสวยนะครับผมสำหรับ mod นี้นะครับผม เราไปดูตัวละครกันเลยครับ ตัวละครก็จะประมาณนี้นะครับผม เป็นบูรุโตะนะครับ แล้วก็นารูโตะนะครับ ซึ่งเป็นโอคางิรุ่นที่ 7 นะครับผม ก็จะมีหลายตัวนะครับผม มีตัวนี้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับผม ก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามนะครับ ผมก็จะเอามาแจกแบบนี้เรื่อยๆเลยนะครับผม ก็ถือว่าสวยนะครับผม สำหรับ mod นี้นะครับผม ลองเล่นสักตัวละครนะครับผม ก็จะเล่นเป็นเนี่ย นารูโตะนะครับกับโบรูโตะนะครับผม โอเคนะครับผม ก็ถือว่าสวยนะครับผม โอเคนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับมอดตัวนี้นะครับผม ก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ